สำหรับหนังเรื่องนี้มันเป็น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตของคุณต๊อบครับ อิทธิพัฒน์กุลพงษ์วณิชครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย อ่าแต่หนังเรื่องนี้ เราเอาชีวิตเข้ามา adapt ใหม่เลย ซึ่งจริงๆชีวิตของต๊อบในหนังเนี่ยก็จะเป็นเด็กมัธยมเหมือนทุกคนทั่วไป
ไม่ได้สนใจเรียนเกเรเล่นเกมติดเกมติดเกมออนไลน์แล้ววันหนึ่งเขาก็ค้นพบว่าไอ้เกมออนไลน์เนี่ยมันทำเงินได้ทำเงินได้จริงๆอ่ะจากการที่เขาแบบ ขายอาวุธในเกมแล้วก็มีคนต่างชาติในเกมเนี่ยมาซื้อแล้วก็จะโอนเงินให้เขาในธนาคารอะไรเงี้ยครับแล้วพอเขาเขาติดเกมแล้วหาเงินได้ปุ๊บเขาค้นพบว่าเขาเขารัก ที่จะทำธุรกิจรักที่จะขายของรักที่จะหาเงินก็เลย เริ่มสนใจการเรียนน้อยลงแล้วออกไปทำ ออกไปทำธุรกิจด้วยการแบบขาย ดี วี ดี ขายเกาลัดจนกระทั่งวันนึงเขาค้นพบว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องเป็นหนี้สิน
ซึ่งไม่มีทางที่จะหามาใช้เขาได้ก็มีอย่างเดียวก็คือจะต้องหลบคดี ไปในต่างประเทศซึ่งก็จะต้องเอาลูกๆไปด้วยแต่ต๊อบไม่ยอมไป
ซึ่งเขาเนี่ยยืนยันที่จะอยู่ที่ที่บ้านเพื่อที่จะหาเงินมาใช้หนี้ให้กับครอบครัวค่ะ
จากการที่กลายเป็นเด็กเด็กเกเรไม่ค่อยสนใจที่จะรับผิดชอบอะไรหาเงินก็คือเอามาเอามาซื้อของซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยพอวันที่ที่บ้านเขาเป็นหนี้สินเนี่ยเขาก็เริ่มค้นพบว่าไอ้สิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาทำมันได้ดีเนี่ยสามารถอาจจะกลับมาช่วยช่วยเหลือที่บ้านได้แล้วต๊อบเขาก็เลยอยู่ดิ้นรนต่อไปในช่วงจังหวะนั้นก็จะเป็นช่วงที่เขาต้องต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆก็จะมีอุปสรรคต่างๆที่มัน มันหลากหลายแล้วคาดไม่ถึงมาหาเขาอะคือคือความเป็นเด็กเนี่ยมันมันทำให้เขาไม่กลัวอะไรแต่ความเป็นเด็กเนี่ยก็จะทำให้เขาเขาไม่รู้เขาไม่มีประสบการณ์ชีวิตดังนั้นเขามีโอกาสที่จะโดนคน หลอกหรือล่อลวงได้ง่ายฮะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของของการที่เราเรื่องเล่าเรื่องของนักธุรกิจที่แบบทำธุรกิจตั้งแต่วัยวัยเด็กอะฮะ
ครับอยากจะฝากเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านนะครับ เรื่องนี้เนี่ย หลายๆคนถ้าเห็น อาจจะคิดว่าเป็นหนังแนวชีวิตอาจจะเครียดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
สำหรับผมเป็นหนังที่ มีครบทุกรสชาติฮะหมายถึงว่ารสชาติของความเป็นวัยรุ่นเล่นเกมออนไลน์สนุกมีเพื่อนสนุกสนานเฮฮามันออกไปทำธุรกิจค้าขายก็เป็นเรื่องของความฝันที่เป็นแรงบันดาลสร้างแรงบันดาลใจหรือแม้กระทั่งมันก็จะมีซีนดราม่าที่แบบสามารถดึงชักจูงอารมณ์ของคนดูให้ให้ให้มีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครหรือสถานการณ์นั้นๆได้อย่างเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าคนดูสัมผัสมันได้แน่นอนครับ
ชื่อพีชครับ พัชรจิราธิวัฒน์ อ่าหลายคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ จากหนังเรื่องที่แล้ว Suckseed ซึ่งเรื่องนี้ครับพีชรับบทเป็นต๊อบในเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านครับผมสำหรับต๊อบต๊อบเป็นตัวละครที่มุ่งมั่นมาก เป็นคนที่เวลาสนใจอะไรแล้วมี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำสูงมากทำให้เขาค่อนข้างเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองแล้วคือเขาเป็นคนที่คิดแบบไม่มีกรอบ
คือตอนที่เราเขียนบทตอนแรกอะเราเราก็จะมีภาพในหัวของ character ของตัวต๊อปอยู่ประมาณนึงซึ่งมันไม่ใช่พีทแต่พอเวลาเราทำ cast ไปเรื่อยๆซึ่งหนังเรื่องนี้ cast cast คนที่จะมาเป็นตัวต๊อปนี่เยอะมากนะฮะพอยิ่งหายิ่งไม่ใช่ยิ่งเห็นภาพพีชชัดก็เลยวันหนึ่งผมก็เลยมั่นใจว่าผมอยาก ชวนน้องมาแสดงแต่ว่ายังรู้สึกกังวลหนึ่งแล้วพอได้มีโอกาสได้คุยเรียกน้องมาลงเทปได้เล่าเรื่องให้เขาฟัง แล้วพีมก็พูดมาประโยคนึงว่าผมอยากเล่นครับพี่เพราะว่า ผมรู้สึกว่าทำงานกับพี่แล้วมันยากดีคือผมรู้สึกเอ้ยเนี่ยแหละ ความคิดของพีทเนี่ยแหละคือความคิดของต๊อปคือต๊อปมันเป็นคนไม่กลัวความยากมันไม่กลัวความลำบากมันไม่มันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นอ่ะพอได้ยินประโยคนี้แล้วผมยิ่งรู้สึกว่าเออ พีทน่าจะใช่กับ character นี้ครับ
ผมจะมาขอกู้เงินสิบล้านครับ
น้องครับถ้าจะมาฝากหรือถอนเงินเนี่ยเชิญเคาน์เตอร์ด้านนอกนะ
ผมจะเปิดโรงงานครับ
งั้นเอางี้ พูดมาประโยคหนึ่ง ประโยคอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่ต้องหยุดฟัง
พี่ไม่ต้องสนใจว่าผมเป็นใคร อายุเท่าไหร่ พี่แค่ฟังผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
ผมนี่ก็ ถ้าแต่ชื่อจริงๆเนี่ยก็คือชื่อสมบูรณ์สุขนิยมสิริที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปก็จะรู้จักในนามของชื่อเปี๊ยกโปสเตอร์ครับนี้บทที่ได้รับเรื่องนี้ก็คือเป็น เป็นลุงเทือง ซึ่งเป็นคนทำสวนของพระเอกของต๊อบเนี่ยนะครับ
เป็นเหมือนแบบคนเก่าคนแก่ของบ้านอะไรเงี้ยครับ ซึ่งต๊อบก็จะสนิทกับลุงเทืองมาก เพราะว่าอยู่กับลุงเทืองตลอด ไม่ว่าจะมีอะไรก็จะเล่าให้ลุงเทืองฟังตลอด
ลุงเทืองเนี่ย cast เยอะมาก เพราะว่าในหนังเนี่ยแทบจะเป็น character buddy ของตัวตัวท็อปเลยตัวพระเอกเลยตอนแรกตอนแรกไปคุยกับคุยกับพี่ๆหลายๆคนปรึกษาหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบอาเปี๊ยกเหมือนกันนะแต่ว่ามันดูเกินไปหรือเปล่ากับการที่เขายังมาเขายังมาทำงานเป็นคนสวนแล้วก็ตัวไอ้ท็อปมันไปใช้ให้เขาลุงเขาแบบว่าไปเข็นเครื่องคั่วเกาลัดไปทอดสาหร่ายไปอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนแบบเด็กวัยรุ่นไปทรมานคนแก่หรือเปล่าตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันนะแต่ว่า พอพอยิ่ง cast ไปเราเริ่มรู้สึกว่าอาเปี๊ยกใช้เรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัดสินใจละไปคุยกับอาเปี๊ยกดีกว่า
ผมไม่เคยเล่นหนังมาก่อนแล้วนะเคยแต่กำกับก็ ก็เลยอยากลองดูเพราะว่าเราก็ห่างหายจากจากวงการหนังไปเลิกไปแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีนิดหน่อยนะครับ ก็เอ๊ะกลับมา พบลูกหลานที่เข้ามาอยู่ในแวดวงนี้ใหม่อีกทีก็น่าจะดีเหมือนกันนะ
โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบคนอย่างอาเปี๊ยกอะ ชอบผู้ใหญ่ที่อบอุ่นใจดีมีเมตตาและเป็นคนใจกว้างอย่างอาเปี๊ยกก็เลยรู้สึกดีที่แบบว่าสุดท้ายอา ยินดีมาเล่นในหนังของเราอะไรเงี้ยครับ
เกาลัดครับเกาลัดใครซื้อเกาลัดเชิญทางนี้ครับเกาลัดครับ
ลุง
เกาลัดครับ
เกาลัดร้อนๆ
เกาลัดร้อนๆครับเกาลัดร้อนๆครับทางนี้อร่อยอร่อยครับ
อ่าดี เออ ดีแล้วลุงดีแล้ว
นะครับเกาลัดอร่อยอร่อยครับ
ดีดี
เชิญครับเกาลัดครับเกาลัดครับเชิญซื้อทางนี้ครับเกาลัดครับ
เหมือนมาจากเยาวราช
เกาลัดนี่มาจากเหมือนกับที่เยาวราชเลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับ
ออกมือกวักมือเรียกด้วยเนี่ย
เกาลัดครับ เชิญครับเชิญซื้อเกาลัดครับเกาลัดเกาลัดทางนี้อร่อยอร่อยครับ
เออ ดีลุงดี
รสชาติแบบเยาวราชครับ เกาลัดครับ เกาลัดอร่อยอร่อยมันมันครับ
ค่ะชื่อมุกไหมค่ะก็รับบทเป็นหลินนะคะในเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านค่ะเป็นแฟนกับต๊อบในเรื่องค่ะ character ของหลินในเรื่องนี้นะคะก็ จะมีความคิดค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามุกไหมเป็นผู้หญิงที่แบบมีหน้าที่เก๋อะหน้าเท่ออกไปทางที่เป็นผู้หญิงเท่ๆแล้วผมชอบแล้วรู้สึกว่าหน้าเขาเป็นคนฉลาดสามารถมาเล่นเป็นเด็กเรียนเก่งได้โดยที่ไม่ได้ดูเนิร์ดซึ่งมันตรงค่อนข้างตรง character ของของหลินมาก
ถ้าเราบอกว่าเราไม่เรียนแล้ว หลินจะว่ายังไง
เรารู้ว่าต๊อบอยากช่วยที่บ้าน แต่ที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้ คือตั้งใจเรียนที่จบนะ
ถ้าหลินคิดว่าเราทำได้อะ หลินก็คงไม่พูดแบบนี้หรอก
มันจะมีช่วงเวลานึงที่หลังจากที่ตัวต๊อปเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องวิธีการคั่วเกาลัดมาจากเยาวราชแล้วต๊อปก็จะมาคั่วเกาลัดในเครื่องคั่วที่เขาซื้อมาจากไองาน food fair เนี่ยฮะ
ซึ่งตอนแรกๆต๊อบก็ไม่รู้ว่าทำเกาลัดเนี่ยต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ทำนานเท่าไหร่ก็ทำจนเกาลัดระเบิดครับ
ตอนที่ผมทำบทเนี่ยในบทเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีฉากว่าเกาลัดจะต้องระเบิดแต่พอวันที่ผมไปกำลังจะเริ่มทำหนังแล้วผมไปหาข้อมูลว่าการคั่วเกาลัดจริงๆแล้วมันต้องทำยังไงบ้างผมก็ค้นพบว่าเกาลัดเนี่ยถ้าการคั่วมันจะต้องควบคุมอุณหภูมิถ้ามันร้อนเกินไปลูกเกาลัดมันจะระเบิด
จะบอกว่าระเบิดมันไม่ได้ระเบิดแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอะมันระเบิดแบบระเบิดจริงๆระเบิดจนกระทะกระเด็นนะครับ ซึ่งแรงระเบิดที่แรงมากแล้วตอนพี่เล่นก็ต้องเล่นกับไอ้พวกระเบิดอย่างเงี้ยแล้วก็ระเบิดใส่มือตัวเองซึ่งแบบร้อนมากแล้วก็ได้แผลกลับมาเยอะครับที่คอที่แขนเป็นแผลไฟไหม้เลยครับสุดท้ายถ่ายออกมาโหดดีครับออกมาฉากเหมือนดูหนังแอคชั่นเลยครับเหมือนกระโดดหลบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสนุกดีอะ อุ้ย อือหือ เชี่ย จะรอดไหมเนี่ยกู อุ้ย เอ้ย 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 เอ้ย
พร้อมเหรอ เอามาก่อนชัดก่อน เช็ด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 
โอ้แม่งไหม้เลยอ่ะ ตอนนั้นนี่เป็นช่วงที่ต๊อบนี่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า สภาวะดาวอ่ะที่บ้านก็มีหมายศาลมาแปะว่าแบบจะโดนยึดบ้าน
หลินเนี่ยค่ะโทรไปหาต๊อบโทรไปแล้วต๊อบก็ไม่รับสายเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต๊อบธุรกิจกำลัง กำลังล่มค่ะกำลังแย่ซึ่งหลินเนี่ยไปพบต๊อบที่สยามก็แบบ เออทำไมโทรไปไม่รับก็เลยวิ่งเข้าไปหาด้วยความที่โกรธมากจนไปผลักเขาล้มค่ะมุกก็ผลักแบบว่าผลักแรงนะคะซึ่งพี่พีก็บอกว่าให้แรงกว่านี้ให้แรงให้แรงสุดกำลังเลยเพื่อที่จะแบบว่าให้ส่งอารมณ์ถึงกันมุกก็ผลักไปเต็มแรงมากแล้วเขาก็บอกว่าแรงกว่านี้ได้อีกซึ่งแบบโอ้โห มีสปิริตมากเลยค่ะ ก็ผลักจนจนกางเกงขาดอะค่ะ
คือมันโดนผลักแรงมากจน ขาดแล้วไม่ได้ขาดแบบปรินิดเดียวนะครับมันขาดแบบใหญ่มากจนแบบถ้าสมมติไม่เหน็บเหน็บเวลาเล่นคนเดินตามสยามก็เห็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยครับก็เล่นอยู่ประมาณสิบเทคครับ ในในอันที่แบบล้มแบบเห็นแบบเน้นๆว่าล้ม ก็ ช้ำตรงมือครับตอนช่วงถ่ายเสร็จวันนั้นงอมือได้แค่นี้ครับเพราะว่ามันบวมอะแล้วก็หลังก็เป็นแผลซึ่ง เป็นแผลทั้งหลังเลยครับ แล้วก็ ตรงตรงก้นครับล้มกระแทก
เป็นบ้าอะไรวะ โทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะ เป็นบ้าอะไรวะ เป็นบ้าอะไรวะ โทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์
คิดว่าไงครับ
พี่พีชบอกว่ามันเบาไปอะค่ะ ว่ามูหักเกือบเต็มแรงแล้วนะ พี่พีชบอกเบาไปอะ
เต็มแรงได้ไง
โห สุดยอด
โดนผลักไปกี่รอบแล้ว
หลินก็ถามต๊อบไปเยาวราชกันเพราะว่าเป็นที่ที่เหมือนเป็นที่ที่คู่รักคู่นี้ชอบไป ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วไปหาอะไรกินกันรถติดมากระหว่างทางอะไรเงี้ยหลินก็เลยบอกว่าโอ๊ยระหว่างทางไม่เป็นไรรถติดมีเสบียงอยู่
มันเป็นของฝากอะค่ะ สาหร่ายทอดอร่อยมาก คนต่อคิวกันยาวมากค่ะ หลินก็เห็นแล้วก็นึกถึง ก็เลยเอาให้ต๊อบชิมค่ะ
ต๊อบคิดว่าเออถ้าอร่อยแบบนี้แสดงว่าคนอื่นก็ต้องคิดว่าอร่อยถ้าคนอื่นคิดว่าอร่อยแปลว่าเราขายคนอื่นได้ คนอื่นก็ต้องมาซื้อกับเราเยอะๆต๊อบก็เลยเริ่มขายจะขายสาหร่ายทอด
ตั้งแต่วันนั้นเขาก็เลยไปศึกษาหาความรู้ว่าไอ้สาหร่ายทอดนี่มันทำยังไง
ตอนที่ถ่ายเนี่ยมันต้องมี close up สาหร่าย ให้เห็นว่าแบบสาหร่ายนี้มันน่ากินทอดมาแล้วแบบดูน่ากินซึ่งตอนที่ทำตอนแรกๆสาหร่ายมันไหม้เวลาเห็นในกล้องก็จะแบบเป็นสาหร่ายเหี่ยวๆก็ไม่ได้ก็ต้องทอดไปเรื่อยจนกว่าจะดูดีซึ่งแบบ จนเก่งแล้วอะพี่
มันก็มีหลายครั้งที่พอถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จปุ๊บเฮ้ยพีชดีว่ะเฮ้ยอันนี้มึงเล่นแบบเหมือนน้ำมันกระเด็นแล้วแบบรู้สึกแบบจริงอะมันสะดุ้งอะแล้วมันบอกพี่ก็มันกระเด็นใส่ผมจริงๆอะผมก็เลยรู้สึกรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ย
ครับครับ สะบัดแรงๆเลยครับ ที่ยังไม่แรง ขึ้นภาพไปเลยพี่
จริงไหมเนี่ย
พี่โลพี่โล